ที่จังหวัดพัทลุงค่ะมีการแถลงข่าวจัดงานเปิดโลกการศึกษาสร้างปัญญาเด็กพัทลุงครั้งที่ 17 เพื่อยกย่องนะคะยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล มีนักเรียนทั้งในจังหวัดต่างจังหวัดและต่างประเทศเข้าร่วมแข่งขันค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนพัทลุงนายวิสุทธิ์ ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยนายศักดิ์จิตมาจิตศึกษาธิการจังหวัดพัทลุงผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต1และเขต2เป็นประธานอาชีวศึกษาพัทลุงผู้แทนจากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงผู้อำนวยการกศน.พัทลุงและผู้อำนวยการโรงเรียนพัทลุงร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานเปิดโลกการศึกษาสร้างปัญญาเด็กพัทลุงครั้งที่ 17 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-8 สิงหาคมนี้ค่ะที่โรงเรียนพัทลุงอำเภอเมืองพัทลุงและที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต2ตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงค่ะ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ใช้สโลแกนการจัดงานว่า รวมพลคนเมืองลุงเชิดชูภูมิปัญญาน้อมนำศาสตร์พระราชาพัฒนาการศึกษาสู่สากลครับ และจัดให้มีการแข่งขันทักษะทางวิชาการและความสามารถของนักเรียน การจัดนิทรรศการของนักเรียน เวทีทางวิชาการ และกิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรม โดยมีนักเรียนระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาในจังหวัดพัทลุง และต่างจังหวัดรวมถึงนักเรียนนักศึกษาจากประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม และฟิลิปปินส์เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ
ทั้งนี้ค่ะงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถทางวิชาการและความคิดสร้างสรรค์ภายใต้กรอบแนวคิดยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากลทั้งด้านวิชาการกีฬาดนตรีและการแสดงสิ่งประดิษฐ์ต่างๆค่ะ